Peut transporter.
คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่าชอบชู2นิ้วนะคะต้องระวังแล้วตอนนี้อาจจะได้รับอันตรายแล้วค่ะ อันตรายที่ว่านี้นะคะจากการโพสท่าชู2นิ้ว ท่านี้เนี่ยเป็นท่าโปรดของใครหลายๆคนนะคะแต่ดูว่าตอนนี้เนี่ยจะมีปัญหาซะแล้วคุณอิซาโอเอซิเซนนะคะและทีมนักวิจัยชาวญี่ปุ่นก็ออกมาเตือนค่ะว่าการชู2นิ้วเนี่ยเสี่ยงต่อการถูกขโมยลายนิ้วมือนะคะโดยให้เหตุผลนะคะว่ากล้องถ่ายรูปถูกพัฒนาแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นส่งผลให้ภาพถ่ายมีความคมชัดสูงค่ะบวกกับวัฒนธรรมยุคโซเชียลที่เดี๋ยวนี้ถ่ายภาพเสร็จนะคะก็จะอัปโหลดลงสื่อโซเชียลมีเดียทันทีก็ทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเรานั้นหลุดออกมาได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วคนที่เอาลายนิ้วมือของเราเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรนะคะก็คือต้องบอกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะจะเห็นว่าสมาร์ทโฟนแล้วก็คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปต่างๆก็นิยมใช้ลายนิ้วมือนะคะในการปลดล็อกเพื่อเข้าระบบทีมวิจัยเองก็ได้ทำการทดสอบนะคะโดยการคัดลอกลายนิ้วมือจากรูปที่ถ่ายชู2นิ้วที่ยืนถ่ายไกลจากวัตถุเนี่ยถึง3เมตรแล้วก็พบว่าสามารถมองเห็นนิ้วชี้และนิ้วกลางได้อย่างชัดเจนทีเดียวค่ะ เขาบอกอีกด้วยว่าอาชญากรไซเบอร์เหล่านี้ก็มักจะค้นหาภาพบนอินเทอร์เน็ตนะคะโดยเลือกภาพที่มองเห็นลายนิ้วมือได้ง่ายก่อนที่จะกดบันทึกภาพที่มีลายนิ้วมือแล้วก็เก็บใบหน้าของผู้ที่ถ่ายเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งก็ต้องระวังเพราะว่าลายนิ้วมือเนี่ยไม่เหมือนกับลายเซ็นที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิตดังนั้นพวกเขาจึงต้องการออกมาเตือนให้ทุกคนตระหนักถึงการป้องกันตัวในเรื่องนี้ค่ะ